ต้นปีนี้ก็คืองานติดต่อกันเยอะมากเลย
ครับอ๋อก็ เรื่อยๆครับก็จะมีติดต่อมาตั้งแต่รอบปลายปีที่แล้วมากกว่าที่จะเป็นแบบที่ผ่านมาก็จะเป็นซีรีส์สาธุภาคสองอ่าแล้วก็มาเป็นหนังที่เต๋ออันนี้แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่เพิ่งถ่ายเสร็จไปแล้วเดี๋ยวก็เป็นซีรีส์ครับก็น่าจะได้
อ่า
on ประมาณกลางปี
งานการแสดงเราก็ยังไม่หายไปไหน
ครับก็มีเรื่อยถ้ามีเรื่อยๆก็ดีครับขอบพระคุณที่ที่นึกถึงแล้วก็เราก็ยังชอบการแสดง
โอ้แน่นฉับ
จริงๆเพชรมองเรื่องระบบการ casting ยังไงบ้างวันนี้ที่เหมือนแบบประเทศไทยแบบอยากเปลี่ยนเป็นระบบ casting เพื่อแบบ
หา
ให้มันดู
อืม
สิ่งที่แบบ
แบบมีคนเหมาะ character นั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ผมว่ามันก็แล้วแต่ opinion ของของเอ่อองค์กรนั้นๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียของมันแล้วก็แล้วแต่ว่าเขาอยากจะได้จุดไหนเป็นจุดแข็งในการทำเอ่อผลงานของเขาแหละถ้าเกิดอยากได้แบบความใกล้เคียง เอ่อมากๆกับตัวละครหรือความอะไรที่มันแบบว่าไปคลิกกันได้ก็คงอาจจะต้องผ่านการ casting แต่ แต่การที่ไม่ได้ต้อง casting การเหมาะสมอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งเพื่อใช้ magnet หรือหรือความเหมาะเขาเห็นว่าเหมาะสมอยู่แล้วเพราะว่าคนคนนั้นมีภาพจำที่แข็งแรงพออยู่แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่ได้เรื่องที่ผิดผมว่ามันแล้วแต่ way ที่เขาจะเลือกไปใช้มากกว่า
การ casting มันคือการแข่งขันกันรูปแบบหนึ่ง
ครับ
เวลาเราต้องไป cast มันมีลุ้นขนาดไหนว่าเราจะได้ไหมหรือเราจะยังไง
อืมผมผมน่าจะชินไปแล้วฮะเพราะว่าผมก็อยู่แบบอย่างนี้มามาตลอดอยู่มาเรื่อยๆครับก็ใช่มันก็คือการแข่งขันแต่ว่ามันเป็นการแข่งขันที่ที่มันก็คือโอกาสของเรามันคืองานของเราเหมือนกันนะครับเราแค่ไม่ต้องเดินไปออฟฟิศไปทำงานทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสโดนเรียกไป
อืม
casting เราก็พร้อมที่จะเดินเข้าห้อง casting เหมือนกัน
แสดงว่าก็ผ่านความผิดหวังมาเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
หลายๆโปรเจกต์
ใช่ครับมีทั้งได้และไม่ได้เป็นเรื่องปกติ
ที่ที่ทำ ที่เพชรมองว่าภาพจำหรือการในไดอารี่ทูซี่มันทำให้บทเรา
อืม
โอ
อาจ้จะโดนแบบจำกัด
ตีกรอบ
คนตีกรอบไป
อืมใน
ว่าเราต้องแอลจีเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
คนอาจจะติดภาพไง
อ่าใช่ถ้าถ้าเกิดย้อนกลับไปช่วงแรกๆตอนที่แบบเพิ่งเป็นหนังหรือตอนซีรีส์ดังแรกๆก็อาจจะมีโอกาสครับเพราะว่าบทช่วงนั้นก็จะเข้ามาเป็นแบบ แอล จี บี ที ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็มันก็อยู่ที่เราแล้วเราก็ต้องตัดสินใจเลือกเอาอะไรเงี้ยผมก็ตัดสินใจเลือกที่จะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้แบบมีบทอะไรที่ค่อนข้างหลากหลายมากขึ้นแล้วก็อดทนรอหรืออะไรเงี้ยมากขึ้นมันก็แล้วแต่ way ครับใช่มันก็ได้หมดเลย
เคลียร์ภาพ
แสดงว่ามันเออเออแต่
เลือก way นี้
เคลียร์ภาพจำนานไหมเพชร
เราติดเป็นภาพจำเออ
ใช่โอ้อันนี้อาจจะต้องถามทุกคนเลยครับว่าเพียรใช้เวลานานหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าตัวผมอะผมรู้ว่าผมเป็นผมยังไงอะไรยังไงเพราะเราในฐานะนักแสดงเนาะเราก็ทำเต็มที่ในเวลาทุกครั้งที่เราได้บทมาไม่ว่ามันจะ ไปสุดทางไหนก็ตามอะไรเงี้ยว่ามันคืออาชีพของเราเราก็รักตรงนั้นอะไรเงี้ยสุดท้ายมันคือคนดูทุกคนนี่แหละครับที่จะเป็นคนตัดสินว่าแบบเอ้ยหลุดภาพจำไปแล้วหรืออะไรยังไงอันนี้มันก็คือ opinion ของทุกคนครับ
ตอนนั้นที่เรา casting แล้วก็ภาพจำคือ แอล จี บี ที เงี้ยมันยากต่อการได้งานงานหนึ่งไหมคะ
ถ้าถ้ายุคแรกๆในช่วงอย่างที่ผมบอกว่าตอนที่แบบเพิ่งถ่ายตุ๊ดซี่ on ตุ๊ดซี่เสร็จใหม่ๆผมว่าก็ก็ประมาณหนึ่งยากประมาณหนึ่งครับเพราะว่าคนก็จะจำเรากับภาคนั้นแล้วก็เหมือนมันทำงานกับเขาเยอะเพราะว่ามันค่อนข้างประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยภาพลักษณ์ตรงนั้นมันเลยทำงานกับเขาเยอะบางทีมันก็เลยแบบอาจจะต้องมีการเป็นช่วงบ้างหรือแบบลองกล้าที่จะไปรับบทที่มัน ยาก หรือเปลี่ยนแนวอะไรเงี้ย
จริงๆมันมันมีผลกับ
อืม เออ
ภาพจำที่คนจำว่าเราเป็นกันออก
อืม
หลากหลายขึ้นไหมหรือว่าแบบ
เอ่อครับผมก็ผมไม่ได้ติดเรื่องภาพจำแต่ผมอยากให้ทุกคนเปิดโอกาส ทางการแสดงให้กับผมมากกว่าเพราะมันคือเส้นทางหนึ่งที่ผมเลือกในการใช้ชีวิตแล้วก็ใช้อาชีพนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายคือคุณจะยังรักตัวกัตอยู่ผมไม่ได้โทษอะไรครับคุณจะยังจำได้ผมก็ดีใจเพราะมันก็คือผลงานที่ผมเคยทุ่มเทมาครั้งหนึ่งแล้วทุกครั้งที่ผมเดินต่อไปทำต่อไปอย่างเงี้ยเป็นพระเอกชัยในสาธุก็เริ่มมีคนแบบจำผมเป็นพระ
อืม
ไปแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าผมผมก็เลยดีใจผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าทุกคนจะต้องแบบตัดขาดจากภาพใดภาพหนึ่งแต่ขอให้ทุกคนยังเปิดรับ เอ่อ การแสดงของผมในผลงานต่างๆอยู่เรื่อยๆอันนั้นผมคง happy กัน
แต่อีกมุมนึงเราก็ภูมิใจตัวเองหรือเปล่ามันทำให้คนแสดงว่าเราตีบทแตก
ดะ
อืม
อ๋อครับอันนั้นผมภูมิใจในตัวเองแน่นอนครับ
เออ ทุกวันนี้ทุกคนยังเรียกเราว่าเป็นลูกกระเทยอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ครับ อ๋อโอ้ได้ได้ได้ครับก็ยังมีแม่ๆหลายคนบางทีเขาก็รักเราอย่างเงี้ยเขาก็มาทักเราใน way นั้นเราก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเค
มันเรียกเราว่าแม่
เออ
เออมีมีเออ
บางคนเรียกเราว่าแม่
นี่เหรอ
ใช่บางคนก็เดินเข้ามา
นะ
แม่เพนนี่เหรอแม่กัสนี่เหรอ
คุณแม่ แม่แม่การ์ดเลยแม่
แม่กา
โอ
การ์ดใช่
ยังมีเรียกอย่างนี้
้
มีแต่ก็น้อยลงครับ
มันเลยมาลูกแล้ว
น้อยลงเรื่อยๆตอนนี้ก็เดินมานิมนต์หลวงพี่อย่างเดียว
อ่
อ่า
แล้วครับใช่
อ่าก็มี
สาธุแล้ว
า
ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นใช่
สาธุแล้ว ก็สาธุ
คนจริงครับคนจริงคนเมื่อปลายปีที่แล้วอันนี้ก็ยาวแล้วครับ
อืม อ่าเรียกได้ว่าเรา
โอพี่เพชรเวลาไปทำงานแสดงรับงานเราก็ไปสุดเหมือนกันเนอะหมายถึงว่าตาม character เลย
เออเราสู่ทุกทางนะ
ครับตาม character เลยครับมีผู้กำกับคนไหนอยากให้ไป way ไหนถ้าเรา เห็นว่าเหมาะสมเราชอบเราก็ลุยได้หมดครับ
เรามีข้อจำกัดไหมที่แบบว่าเราจะไปสุดขนาดไหนที่แบบเออจะเป็นเลเวลนี้ผมคงไม่ทำหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าผมไปได้หมดนะแล้วผมก็สนุกด้วยครับ enjoy มัน มันมันไม่น่าเบื่อครับสำหรับผมมันทีถ้ามันเล่นซ้ำๆเดิมๆผมอาจจะขี้เบื่อไปมันก็จะเบื่อได้ถ้าเกิดมันมีโอกาสใหม่ๆก็ก็สนุกแต่ก็ไม่ใช่ว่าซ้ำไม่ได้นะซ้ำก็ได้ครับแต่มันก็ดูกันเป็นชิ้นงานไป
งานไปเราไปจอบอ่ะน้องพี่มีคำถาม
ใช่
เอ้ยอะไร
ค่ะ
มีคำถามอะไรจ๊ะ
โอ้คิดไม่
เออมีคำถามอะไร
โยนถามเรื่อง
อยากถามมานาน
จ๊ะ
เรื่องเรื่องงาน
แล้วงับไม่ทัน
เออนาถามเลยถามเลยอ่ะ
ต่อ
อ่ะอ่ะ
เอาเรื่อง
ถามเลย
เอาเดี๋ยวความรักหน่อย
ความรัก
เออเดี๋ยวพี่อยากถามงับไม่ทัน
อ๋อความรัก
วัดกันกี่ปี
สองแล้วสามปี
เออ
เอาแล้วนะ
ไม่เป็นคำถามที่ผมก็ชวนกันนึกอยู่ว่าล่าสุดสรุปกันได้ว่ากำลังจะครบสิบสามปีครับ
อ่า
ใช่
แต่ว่ามีมีปฏิกับว่า ยังไงกันแน่คบวันไหนอะไรเงี้ยเหรอ
เออจำได้ว่าครบวันไหนแต่พอเริ่มนานบางทีไม่ได้มาลง detail ว่าตอนนี้เท่านี้แล้วตอนนี้เท่านี้แล้วทุกคนก็ใช้ชีวิตของตัวเองจนไม่ได้มา
เออเออ
detail ครับแต่ก็
ประมาณสิบสาม
สิบสามปีครับ
เรามีวันครบรอบกันไหมแต่ว่า
มีมีครับมี
เป็นไงบ้างรักสามปี เออถือว่าแบบ
ครับก็ดี
มั่นคงนะยาวนาน
ดีดีครับเพราะว่าสำหรับผมมันมันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุ้นเคยแบบมันผม มันไม่ใช่แบบ puppy love ไปแล้วอะเพราะมันระยะเวลานานเนี่ยมันคือแบบเพื่อนที่ใช้ชีวิตด้วยกันร่วมเดินทางผ่านช่วงเวลาและเติบโตมาด้วยกัน นานพอสมควรอะไรเงี้ย
เราวางแผนอนาคตชีวิตคู่กันยังไงบ้าง
ก็ยังไม่ได้แบบว่ารีบหรืออะไรชัดเจนขนาดนั้นครับก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะถ้าเกิดวันไหนเรารู้สึกว่าเออถึงเวลาอะไรยังไงก็เมื่อนั้นดีกว่า
แสดงว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ถึงกับแบบว่ามี plan ในหัวว่าแบบเอ้ยจะแต่งตอนนี้นะตอนนั้นนะ
ยังเลยไม่มีขนาดนั้นครับยังแบบว่าทำงานกันอยู่
ยังหนุ่มสาวอยู่เลยยังวัยรุ่นเนาะ
ก็ก็เรียกว่าหนุ่มสาวก็ดีนะเพราะเริ่มรู้สึกว่าเออสี่สิบแล้วก็ไม่นานนะ
ยังสร้างตัวอยู่
เออ เออตั้งตัวอยู่
วัยรุ่นสร้างตัว
จริงๆเรามีวิธีดูแลความรัก
ครับ
ยังไงบ้างถึงได้ยืนยาวมั่นคงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอ้
เผื่อ น้องคนนี้อยากได้เป็นเคล็ดลับ
นั่นสิผมก็ไม่ค่อยกล้าจะเป็นแบบกูรูตอบอะไรเรื่องพวกนี้หรอกมันก็
ว้าย
มัน คงเราก็คงต้องอยู่กับคนที่เรารู้สึกสบายใจแหละมั้งครับบางทีแบบการที่เราจะต้องไปเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้อีกคนหนึ่งหรืออีกคนหนึ่งต้องมาเปลี่ยนให้ให้เราอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนั้นมันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใช้ความพยายามเยอะขึ้นไปอีกแต่ถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่ดีที่แบบมีความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกันได้เนี่ยผมว่ามันก็จะ ไม่ต้องแบบว่าพยายามกันเยอะแล้วมันก็จะอยู่กันโฟลว์ขึ้นบ้างครับเออมันเหมือนแบบความพอดีพอดีอะครับไม่ต้องพยายามไปดีดีขึ้นหรือให้เขาต้องดีเพื่อเราอะไรเงี้ยมันไม่ต้อง
อย่าฝืน
เอออย่าฝืนกันเยอะ
อย่างที่เราเขาคุยเรื่องอนาคตเรื่องแต่งงาน
ก็ไม่มีครับก็ไม่ได้แบบซีเรียสเหมือนกันก็เคยคุยกันแล้วเขาก็แบบเออก็เดี๋ยวถึงเวลาแล้วกันเนอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จอยทำงานกันทั้งคู่
ใช่
อ่ะโอเค
อ่ะโอเ
ขอบคุณ
โอเค
คขอบคุณนะคะ
ครับพี่เพชร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เพชรขึ้นโพเดียม
อ่ะก้าว
insert นิดนึง
อินเสิร์ต
สู่ตำแหน่ง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ขึ้นโพเดียมค่ะ
โพเดียมค่ะ
กล้องขอดูนะ โอเคจ้า
ไม่ต้อง
โอเค